ฉันวันมาเจอ สบายดีสบายดี สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องนนท์ <laughs> ขอบคุณครับ เฮ้ยมีคนด้วย เอา แชร์แล้วขอบคุณครับ แรงหรือยังครับ แรงรีเหรอ โอ้ยังครับ รีประมาณเที่ยงนู่นแหละ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ แรงรีประมาณเที่ยงนู่นแหละ มาแล้วสวัสดีครับ แชร์แล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับแชร์ด้วย Morning ครับพี่นนท์ morning ครับ พี่เล่นนอกวงเหรอผมไม่ได้เล่นนอกวงครับยังไม่ได้เข้าวง มีคนชุบกันด้วยปะ
เออนั่นมีคน
หนูไปทำงานบ้านทำการบ้านก่อนครับผม ไม่ได้ดูพี่มานานแล้วสวัสดีครับ มันโดนยิงนี่หว่าโอ้ยไม่ใช่เรายิงมันมันวิ่งเลยวะ หลังบ้านนุ้ย บ้านทางบ้านแตก ก้อนหินอะ
อย่าจัดปืนแล้ววะโคตรเจ็บเลย
top เท่าไหร่แล้วตอนนี้พี่ไม่รู้อ่ะตัว top เท่าไหร่ประมาณสองร้อยนี่แหละมั้ง มันดู top ไม่ได้อ่ะ เอฟ ซี ครับพี่ขอบคุณนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับทุกคน เฮ้ยวิ่งแล้วนุ้ย ยังเจ็บยังเจ็บ อุ้ย ดาวนึง แรงลีกี่โมงประมาณเที่ยงครับเที่ยง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนู่นแหละเอ้ยมันดาววงหรือเปล่า พี่นมหายไปไหนพี่นมไปเรียน
เออ ไม่มี
ไป มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ต่อยโลกสลาย